สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel มาจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลและราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับ มาดูกันที่ครับว่าชาว ตุลและพิจิกเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักและตัวเลขนำโชคนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกสำหรับชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมกันเลยนะครับในเรื่องของมุมการเงินนะครับ การเงินเนี่ยของชาวตุลตาช่างเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ย เงินสดในมือถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์บวก ให้น้ำหนักที่ประมาณ 70% นะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยชาวตุลเนี่ย ผมให้น้ำหนักที่ 35% นะครับดูมีปัญหาในหลายๆจุด ไม่ได้อย่างที่คาดหวังไว้เท่าที่ควรนั่นเองนะครับอาจเพราะว่าสิ่งที่ โฆษณาลงไปเนี่ยไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายหรือ ยังแรงไม่พอคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยยังแรงไม่พอที่จะนำลูกค้าเนี่ยให้มาซื้อของเราหรือให้มาสนใจสินค้าของเรานั่นเองนะครับส่วนเรื่องของเงินทุนหรือเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ย อาจมีการปรับพอร์ตการลงทุนใหม่ นะครับ ไปให้ความสนใจในตัวที่เกี่ยวพันกับศาสนาการเรียนรู้การแพทย์สาธารณสุขทำนองนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตามแนวโน้มการคาดการณ์ของชาวตุลว่าลงทุนในตัวไหนอะไรที่จะคุ้มค่ากับกระเป๋าของคุณมากที่สุดนั่นเอง มาดูมุมการงานกันบ้างมุมการงานสำหรับชาวตราช่างนั้นนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกเพียบเลยนะครับ ในหลายตัวหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของกลุ่มลูกค้าเรียนรู้เรื่อง มุมความเชื่อ ศาสนา สาธารณสุข และ เรื่องของแหล่งปัญญาต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มทักษะ ในตัวตนของชาวตุลอยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆนะครับ อันจะส่งผลดีต่อชาวตุลในระยะยาวๆนั่นเองนะครับ และควรจะมีการคลาย เครียดนะครับพักสมองไปชาร์จแบตเข้าเซลล์ในสมองให้เต็มนะครับเพิ่มพลังจิตใจนะครับ เพิ่มพลังให้หัวใจนะครับก่อนนะครับแล้วค่อยมาลุยงานต่อนะครับสมอง เรียกว่าสมองจะได้โล่งๆ คิดอะไรออกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเป็นการเพิ่มความสำเร็จในการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จุดเด่นเรื่องงานเนี่ยชาวตุลช่วงนี้นะมักจะเป็นเรื่องของงานด้านวิเคราะห์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวตุลเนี่ยชาวตาช่างเนี่ยเก่งเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะครับเช่นวิเคราะห์แนวโน้มทางการเงินแนวโน้มเทคโนโลยี แนวโน้มสื่อโซเชียลและแนวโน้มสังหารวมถึงนะครับ พ้นปัญหาจากอิทธิพลของตลาดโลกทำนองนี้นั่นเอง มาดูนะครับในเรื่องของมุมตัวตนนะครับและความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับช่วงนี้ชาวตุลเนี่ย มักจะแสวงหาการเดินทางไกลนะครับในเดือนนี้เพื่ออะไรเพื่อผ่อนคลายจากการทำงานหนักนะครับ เพื่อต้องสู้กับการแข่งขันที่เหนื่อยนะครับ ฉะนั้นนะครับการที่จะไปท่องเที่ยว และไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงเนี่ยถือว่าจะดีทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยชาวตุลเนี่ยเรียกว่าไม่มีอะไรให้น่ากังวลนะครับอาจจะมีแพลนไปผ่อนคลายนะไปท่องเที่ยวก็ถือโอกาสที่จะเพิ่มความหวานให้กับชีวิตคู่ไปด้วยเลยทีเดียวเลยนะครับ สำหรับมุมตัวเลขโชคนะครับสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2564 ดาวเด่นๆก็ได้แก่เลข 7 เลข 1 และเลข 0 นะครับ การโดยสรุปนะครับในช่วงนี้ชาวตุลเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยนะครับทำตามใจซื้อความสุขให้กับตนเองนั่นเอง มาดูชาวราศีแมงป่องกันบ้างนะครับชาวพิจิกในเดือนธันวาคม 2564 มีดังนี้นะครับในเรื่องของมุมการงานเนี่ย การงานของชาวแมงป่องเนี่ย ถือว่างานจะประสบความสำเร็จ ในปัจจุบันแบบทันด่วนอย่างคาดไม่ถึงนะครับก็ด้วยความขยันขันแข็งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ที่มันใหม่ๆนะครับทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นในช่องทางใหม่ๆเรียกว่าสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวนะครับ ถือว่ามันเป็นทางเลือกของคุณนะครับหากคุณเลือกที่จะ และมั่นใจว่าจะสำเร็จนะครับก็มันก็จะมีความโอกาสที่จะสำเร็จ สูงมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอะไรที่มันไร้สาระ เกี่ยวเรื่องของเมาหน่อยเนี่ยก็จะรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะ วิเคราะห์นะครับถึงขอบเขตของลูกค้าใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆได้ดีนะครับหาโอกาสใหม่ๆได้เก่งอีกด้วยนะครับมาดูในมุมของความรักของชาวแมงป่องกันบ้างนะครับ มุมความรักเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของระวังเพื่อน เรียกได้ว่าการติดเพื่อนมากเกินไปสำหรับของแฟนเราเนี่ย ไม่ทำให้เกิดปัญหา ง่ายมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะนะครับอาจจะเพื่อนของแฟนเนี่ย ชวนเที่ยวกลางคืน หรือ ชวนไปดื่มเหล้าย้อมใจมองเงี้ยนะครับ ก็ไม่ควรจะไปนะครับเพราะว่าถ้าไปเนี่ยจะทำให้ความรัก มีปัญหาได้และอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ตามมาอีกหลายอย่างต่อหลายอย่างด้วยกัน อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือต้องระวังเรื่องการโกหกพกลมนะครับฉะนั้นก็ต้องพยายามพูดความจริงอย่าโกหก และต้องมีเวลาให้กันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าไปติดเพื่อนจนเกินไป จนลืมเวลา ที่จะเสริมสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก และจัดสรรให้มันลงตัวมากกว่านี้นะครับไม่งั้นอะไรๆมันก็อาจจะ แย่กว่านี้ก็ได้ในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไร้คู่ อยู่นะครับช่วงนี้ยังไม่ควรจะมี อยู่เฉยๆก่อนดีกว่าเพราะว่าโอกาสที่จะ ถูกหลอกนะครับถูกหลอกมีมากกว่า ได้รับความจริงใจสูงมากทีเดียว มาดูมุมการเงินกันบ้างมุมการเงินสำหรับชาวราศีพิจิกชาวแมงป่องในช่วงนี้นะครับเรื่องของเงินสดนั้นนะครับ ชาวแมงป่องมักจะหาง่ายจากมุมของความเชื่อ ไสยศาสตร์หาเงินจากสิ่งลี้ลับนะครับ เครื่องรางของขลังทำนองนี้ ส่วนเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่าคล่องตัวดีในหลายต่อหลายจุดแต่ก็เรียกว่ายังห่างไกลจากเป้าหมาย ที่วางไว้ที่ตั้งใจไว้เยอะมาก ส่วนเรื่องของเงินหมุนระยะยาวเนี่ยถือว่าคุณจะแจงการลงทุน ได้ดีมากนะครับ โดยการผ่านคนกลางผ่านผู้แทน ผ่านคนที่คุณไว้ใจได้เนี่ย ในช่องทางหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ลงทุนในหลายตัวหลายตัวนะครับในหลายตะกร้านะครับ และอาจจะมีส่วนหนึ่งไปใช้กับการทำบุญสร้างวัด สร้างสาธารณุปสงฆ์ต่างๆนะครับยิ่งให้จะยิ่งได้นั่นเองนะครับ อยากได้เยอะก็ต้องทำทานบ่อยๆนะครับ ทำทานด้วยความบริสุทธิ์ใจก่อนขณะทำและหลังให้ทานนั่นเอง ส่วนเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคม64นี้นะครับดาวเด่นก็คือเลข 0 เลข 6 และเลข 5 นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกและราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2564 หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ